เติมเงินยอดใดก็ได้ รับ จี ที อาร์ ยอดใดก็ได้หรอ ไปเติมเงินอ่ะสมมติ โอ้ยเจ็ดเอ้ยสามสิบบาทสามสิบบาทเราก็ได้ จี ที อาร์ ใช่ปะอย่าบอกนะว่าสามสิบบาทพี่ก็ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ Oh my god เฮ้ยสามสิบบาทก็ได้ จี ที อาร์ มา ในที่สุด เกมก็มาสักที
Check out your driver contract.
ข้ามไปเลยครับผม มา โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับ อุ้ย เปิดมาก็ได้เบนซ์เลยเหรอ เอ้ย บี เอ็ม โอ้โห my god หนึ่งเหรียญ เอ้ยหนึ่งกุญแจ จัดไปวัยรุ่น โอ้ย นี่เขาแจกนะ แล้วก็จะมีภารกิจนี่นะฮะ ตามนี้เลย บอกได้เลยว่า <laughs> สมการเราอะไรวะ อ๋อโอ เค
The R M Auto
สุ่มกาชานะอันนี้ไว้สุ่มกาชาไม่เอาดิไม่สุ่มได้ปะไม่อยากสุ่มอ่ะอยากเก็บไว้อ่ะอ๋อสุ่มก็สุ่มเอ้ามาเผื่อฟุกได้แลมโบสีทองไหมเปิดมาสีเปิดสีทองสีอะไรวะสีม่วงโอ้โหอะไรวะรุ่นอะไรครับผมรุ่นอะไรวะขออ่านหน่อยอันนี้เป็นภาษาไทยแล้วผมน่าจะไม่ไม่โอ้โหทีมสาธารณะโอเคข้ามเลย
Veloster N.
ไม่อยากให้สอนน่ะเราเรามันเซียนแล้วไงโอ้โหโอ้โหหกร้อยเพชรเลยเหรอวะมานี่ขออนุญาตอันดับแรกเดี๋ยวพี่โอ้รับของขวัญว่ะพี่ติดตั้งอันนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมมาครับผมประเดิมเลยก็คือหลังจากที่เข้าไทยเดี๋ยวเราจะมามารีวิวระบบมาตรวจสอบมาเช็คระบบเกมของตัวเกมกันนะครับผมว่ามันมันจะเป็นยังไงนะผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะนะฮะอะไรล่ะก่อนหน้านี้พี่เคยเล่นเวอร์ชั่นของเอ่อเกาหลีจีนลองย้อนกลับไปดูได้ครับผมมันมีคลิปที่ลงอยู่เล่นก็เล่นหลาย อี พี อยู่นะเออก็ลองไปลงลองไปย้อนดูได้นะผมแต่ตอนนี้นะเวอร์ชั่นที่พี่เล่นอยู่นะตอนนี้ก็เป็นของประเทศไทยนะผมมีภาษาไทยเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วผมหลังจากที่ รอมานานนะครับผมกว่าจะเข้าไทยนะบอกได้เลยว่าเฟี้ยวมันก็จะเล่นง่ายหน่อยนะคุณดูมันเป็นภาษาไทยเราอ่านได้สบายเลยนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิดเพลงนะตั้งค่านะ นี่ มันก็จะแบบตั้งค่าง่ายหน่อยนะสำหรับระบบตัวเกมของมัน ขออนุญาตปิดเสียงเพลงนี่
Okay.
เรียบร้อยครับผมในเกมพี่ยังไม่ปรับอะไรมันนะป้องกันโอ้ยมีการสั่นสะเทือนด้วยล็อบบี้คืออะไรวะล็อบบี้พื้นทีมนี่นะฮะ เราสามารถเลือกได้เราจะจะเอาเป็นแบบไหนนะแต่ตอนนี้เราอยู่เป็นบ้านนะบ้านของเราเองหรือทีมเริ่มต้นก็ได้นะคนดู อ๋อนี้มันจะเป็น ตอนตอนหน้าหน้าแข่งพี่ขออนุญาตรีวิวระบบนะครับ อันนี้คือ อ๋ออันนี้ตัวช่วยการแข่งนะ ถ้าใครไม่ชอบเอ่อการสอนเวลาเราขับปุ๊บมันจะมีเส้นเส้นตามเวลาโค้งอ่ะมันจะมีเส้นบอกอยู่ใช่ป่ะแล้วมันจะมีหมุดเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรอ่ะมันเข้ามาตั้งในนี้ได้นะถ้าใครไม่ชอบนะคนดูทุ่นลอยดิฟนี่ไง ดิฟเราก็ปิดได้เลยนะฮะใครไม่ชอบแสดงอันดับอย่างง่าย แสดงข้อมูลรุ่นอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เส้นเสริมช่วยขับขี่นี่ไงเราไม่ต้องเอานะนี่เห็นไหม ชิวๆอันนี้ก็เป็นพวกขับคันเร่งอัตโนมัติเราจะเอาหรือเปล่า ดิฟอัตโนมัติเราช่วยให้ช่วยไหมแต่พี่ว่าน่าจะดีนะ นี่นะเข้ามาตั้งได้นะคนดูก็ลองดูนะครับผม สำหรับตัวเกม อันนี้เป็นมุมมองอ๋อ มีมุมมองเริ่มต้นหรือมุมมองไกลของเราเอาไกลไปเลยแล้วเราสามารถปรับได้ที่หลังนะส่วนกราฟิกนะผมพี่ตอนนี้พี่ตั้งเป็นสูงสุดเลยละเอียดสูงหกสิบเฟรม สูงสุดเพิ่มความคมชัดเทคโนโลยีเพิ่มไปเลย คาบรถเพิ่มให้หมดทุกอย่าง ความละเอียดสูง รับรองโทรศัพท์พี่ระเบิดแค่นั้นแหละคลาสสิกนี่พวกภาพนี่เราชอบสมจริงหรือสดใสนี่เรามาสามารถปรับได้นะภาพมันก็จะเปลี่ยนนะคุณดู บอกได้เลยว่าเปลี่ยน เปลี่ยนมากๆใครชอบสีแบบนุ่มนวลอ่ะนุ่มนวลนี่นะ นี่ มาเช็คระบบกันนะผมบอกเลยว่ายอดโหลดตอนนี้สูงสุดแล้ว <laughs> ยอดโหลด real time นะผมวันต่อวันนะ ไม่ใช่ต่อปี ต่อวันคือตอนนี้ยอดติดอันดับต้นๆเลยนะเกมนี้นี่นะสี ใครชอบสีแบบ แล้วแต่นะคนดู นี่นะสดใสนี่เราสดใสดีกว่า ประมาณนี้ มาดูข้อมูลนะครับผมนี่ ก็จะมีแรงมีอะไรหมดเออถ้าเล่นไปปุ๊บมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีกรอบรูปมีอะไรด้วยนะนี่เห็นไหม พี่จำได้เห็นไหม นี่ เก็บแรงเก็บอะไรนี่ครับมีบอกหมดฉายงฉายาก็ลองไป หามาใส่ดูเองแล้วก็รถนี่เดี๋ยวพี่จะเช็คนี่นะฮะอันหัวข้อแรกรถนี่นะล่างซ้ายนะครับผมรถ นี่ รถตอนนี้โอ้โห my god my god my god เล็งไว้ก่อนนะ บอกได้เลยเดี๋ยวเจอกันถ้ายอดพี่ถ้ายอดวิวคลิปนี้สูงพี่ก็จะเล่นให้ดูนะครับคนดูโชว์รูมสะสม อ๋อ มันต้องปลดล็อก quest นะ เวลที่เท่าไหร่อ่ะ ก็ อ๋อ ใกล้ๆเองไม่ไกล โชว์รูมรถนี่เหมือนเป็นโกดังอ่ะ เอาง่ายๆนะคนดู แต่เราต้องเสร็จ story หนึ่งถึงสองก่อนนะ มันถึงจะเป็นโชว์รูมรถได้ ต่อไปสตูดิโอยังติดล็อกอยู่นะฮะ น่าจะแต่งรถหรือเปล่า ตัวละคร นี่ ประมาณนี้ แต่นี่มันมี login ปะ เหมือนจะมีล็อก ปกติมันจะแจกให้ login login เอ่อ แจกของขวัญนะ มอง โอ้ มันต้องปลดล็อกหลายอย่างอยู่นะเนี่ย ทดลองใช้ล่วงหน้า เออ ปลดล็อก quest แมตช์จัดอันดับ สิบสอง แมตช์โอ้โห เปิดไปดู สิบสอง แมตช์เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ my god แข่งขันนะ นี่ โอ้ my god อ๋อ มันจะมีแมตช์เดียว แต่เราต้องไปปลดล็อกอีกแล้วนะครับผม มา ไหนๆก็ไหนๆ มาปลดล็อกดูที่มันจะเป็นยังไงวะ เลือกรถครับผม เดิมๆไป จัดไป
Huh, a call from Haley.
ได้ ถ้า Android น่าจะมี มันน่าจะเข้าหมดอะตอนเนี้ย มันมากบอกได้เลย ภาพคือแบบ smoothie smoothie one smoothie two โคตรลื่น นี่ฮะ แล้วมันให้เราทำ quest นะ เดี๋ยวเราทำ quest ก่อนนะ เพื่อที่จะปลดล็อก ไปครับผม
How a driver handles turns represents how capable they are as a driver.
โอ้ย
Don't forget the out-in-out principle for cornering.
อุ้ยพี่ลืมเอาไอ้ติ๊กตัวนี้ออก ไอ้ drift ไอ้เส้น drift อะ เห็นไหมเนี่ย ไอ้เส้น drift ข้างๆ รถมันจะอืดๆหน่อยนะคนดู
A straightaway.
รถเพิ่งเริ่มเต้นเพิ่ง
Punch the throttle and let the engine roar.
เริ่มต้น เพิ่งเริ่มเต้นอะไรนะ เป้าหมายผ่านด่านครับผมต้องให้ทัน
I know you've got this.
ยา ฮู
The extreme car is yours.
นี่ฮะ ปลดล็อกแล้ว โอเค อุ้ย แจกเหรอ อุ้ย เกินไป
Again, congrats.
อุ้ย นี่ไง ถ้าเราทำ quest สูงสุด นี่ไง อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันจะแจกแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะ นี่นะ นี่นะ ถ้าเราทำ quest นะ มันแจกนะเนี่ย ดูดิท่าเต้นนะฮะ ท่าเต้นก็มีนะระบบ นี่ โอ้โห ไม่ก็บอกได้เลยว่า โอ้โห นี่ไง มาแต่งของเคยเคย เปิดได้ยังเอ่ย ยังเปิดไม่ได้เหลืออีกสามแมตช์จัดอันดับหนึ่งแมตช์อ๋อ โอเค มาเดี๋ยวเรามาแข่งกันสามสักสามตา โอ้โห นี่ฮะ เราสามารถกดปุ่มเร่งไว้รอได้นะ นี่ เปิดไฟได้ด้วย เห็นไหม มา ของมันเคยๆอ่ะ บอกเลย ไป โอ้โห บอกได้เลยภาพแบบโคตรพ่อโคตรแม่ สมจริงเกิน ดูดีคุณดู อย่ามาเกมมือถือนะ
Your driving skills are really exceptional.
โอ้โห my god นี่โคตรเทพ โคตรเทพโคตรเทพ โอ้โห เดี๋ยวเรา เล่น จบ
Countersteer in time to stabilize the car.
ทำอะไรหมดแล้วเดี๋ยวพี่จะมาสรุปทีหลังนะ โอ้โห my god เข้าโค้งแบบตัว S โอ้ที่หนึ่ง number one number god สวยงามเฮ้ยพี่ลืมว่ามันตั้งอันนี้ได้นี่หว่า นี่นะ เราสามารถเลือกได้นะผมว่าเราจะโหมดแบบเดี่ยวหรือแบบอะไรเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ปลดล็อกแล้วเราสามารถเลือกรถได้นะ เราอยากเจาะจงเอารถไหนไปแข่งนะคนดูนี่ เห็นไหม Extreme สมรรถนะ แล้วก็สปอร์ตนะ แล้วแต่เราเลย แต่พี่ให้มันสุ่มดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น rank นะ ที่มันเป็นรูปหัวใจหัวใจนี้ก็จะเป็น rank เอ้ยไม่ใช่รูปหัวใจรูปหมวกกันน็อกเป็น rank นะข้างบนประมาณนี้ นี่ไป let's go สวยงามครับผม อันนี้มันบอกว่าดัดแปลงสมรรถภาพ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดัดแปลงนะ ดัดแปลงเลยเหรอ มันเปิดแล้วเหรอวะ อ๋อ มันแต่งได้แล้วนะ อุ้ย ขอดูอนิเมะเลย ไม่แตะข้าม เพราะว่าสาวสวยมาก โอ้ my god
There you are. Have you learned anything about modification before?
ไฮ หวัดดีวัยรุ่น
Modification can improve your car's performance and help you learn more about it.
พอดีเราอยากแต่งรถอะ
Follow me.
เข้ามาดิ โอเค นี่ฮะ เขาก็จะบอก อืม เราต้องไปฟาร์มของมาแต่งนะ โอ้ย เราแต่งแค่นี้พอเราจะเก็บของไว้ นี่ไง เราได้กุญแจเพื่อที่ไป ไปสุ่มรถนะ นี่ โอ้ย รับรางวัลเลย กลัวอะไร โอ้ย ตอนนี้เพชรเรามีอยู่พันนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มรถ ไม่เอาไม่สุ่มไม่ได้ปะ กลับกลับโอเค เดี๋ยวค่อยมาสุ่ม เนี่ยมันบอกว่าปลดล็อกหลังจากเสร็จสิ้น quest หลัก แมตช์จะมาดับสามแมตช์โปรดไปดูรายละเอียดที่ระบบ quest อ่าดู อ๋อ นี่ไง ก็เหลืออีกสอง เหลืออีกหนึ่ง อ๋อ ให้เราทำ quest โอเค อันนี้เรามีอยู่สิบ อุ้ย เราสุ่มได้นะเนี่ย ใช่ปะ วันนี้แลมโบนะฮะ ดูจากทรงแล้วเนา เราเนาเนาอะไรล่ะ เรามีอยู่หนึ่งตัวนะ จัดไปดิรออะไรล่ะ วัยรุ่น อ่า ไม่ได้ อ๋อ เรามีสิบเอ็ด นี่ไง เรามีสิบเอ็ดนะ ข้างบน บนขวานี่ไง เห็นไหม เอาเลยปะล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไล่ดูแต่ละรุ่นก่อน อันนี้ไม่น่าสน ไม่น่าเอา อันนี้ก็ไม่น่าสน อันนี้ก็รถคาร์ดนี่ไง โอ้โห มา เผื่อฟุกว่ะ จัดไป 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 ว่าจะมารีวิวระบบ เอาไปมากูเล่นมันเลยตอนนี้ พี่เล่นซะมันเลย อุ้ย คาร์ดม่วง อุ้ย น่าจะคาร์ดทอง มาดูกันว่าเรา โอ้โห ได้เบนซ์ว่ะ เอ้ย ได้ออดี้ เบนซ์อะไรนะ หมดแล้วนะ น่าจะมีแค่คันเดียว นี่ไง อ๋อ ได้รุ่น กอล์ฟ กอล์ฟอะไรวะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มอีกคันนึงกัน โอ้โห ดูปลดล็อกอะไรบ้างเนี่ย โอ้ my god พี่ยังไม่ได้ลองเข้าคอมดูนะว่ามันสามารถ login เล่นได้ทั้งคอมเล่นได้ทั้งมือถืออะก็คือ user เดียวกันอะเข้าใจปะเออ นี่ฮะกุญแจเรามีอยู่สิบเอ็ดอัน เราจะสุ่มสิบครั้งณบัดนี้จัดไป หวานเจี๊ยบ สีทองนะ มีพลุไหม พลุ อ๋อไม่มีพลุตัดข้ามไปเลยครับ จบ เรียบร้อย เราต้องหาเพชรมาอีกนะเราถึงจะสุ่มได้อีกตอนนี้เราเพชรยังไม่มีนะโอ้นี่ไง โอ้โห พูดถึงเพชรเพชรกูก็มา อ๋อของรางวัลโคตรเยอะบอกได้เลยนี่นะฮะเขาก็จะแจกนะครับผมเหมือนเดิมเป๊ะนี่นะฮะวันที่สองเราสามารถมา login แล้วเราจะได้แลมโบ กินี่คันนี้เลยนะครับผมสปีดากอนสปีดากอนอะไรคอร์สอะไรเนี่ย นี่นะฟรีนะครับผมวันที่สองนะครับผมแต่ตอนนี้คนดูน่าจะได้กันแล้วแหละเพราะว่าพี่เพิ่งลงคลิปนะดูจากทรง นี่นะฮะโอ้โหดูคันสุดท้ายวันที่เจ็ด Ferrari นะครับไม่ก็คู่มือรถนะดูก่อน นี่อัตราความเร่งอะไรนี่นะนี่ก็จะมีบอกประมาณนี้ก็เข้าไปดูได้รายละเอียดเยอะมากบอกได้เลยระบบเกมส่วนตัวนี้แม่งยังไม่ปลดล็อกมันเหลืออีกสามแมตช์ ไป ให้เราเลือกนะผมโอเคเราเราทำ quest กันก่อนโอเคทำ quest ทำ quest มันให้เราทำอะไรยืนยันล็อกรถโอเค ไป อัปเดตไม่ต้องอัปเดตโอเคเลือกรถเลยครับผม ย้ำว่ามีภาษาไทยนะจ๊ะวัยรุ่น อันนี้คืออะไรปลดล็อกฟังก์ชันนี่ไงสโมสร นี่ไง rank ของเรามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคนดูไปเดี๋ยวเราไปออกไปดูกัน นี่ฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าของรางวัลโคตรบานรางวัลโคตรอุ้ย อะไรอะตกใจ ให้ไปซื้อเหรออ๋อแพ็ครถในตำนานอ๋อมีทดลองขับด้วยแต่ไม่เอานะครับผม อ๋อมันเติมตังค์นี่ไงเราก็สามารถเติมได้รับทั้งหมดสมมติว่าเราจะเติมตังค์เหรอวะ อันนี้เราต้องไปปลดล็อกนะคนดู ปึ๊บนี่ไงเราต้องเติมนะ เจ็ดร้อยบาทสามร้อยบาทร้อยห้าสิบบาทก็สามารถปลดล็อกได้นะคนดูนี่ถ้าเราเติมร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ก็จะได้ของรางวัลนี่นะฮะ มีรถไทยม่วง แล้วก็ชุด ถ้าเราเติมเติมแบบ à la carte ไปเลยนะผมนี่ได้แล้วคันนี้นะฮะแล้วมันจะปลดล็อกนี่พวกนี้ด้วยเวลาเราทำภารกิจนี่สุดท้ายแล้วมันก็จะแจกพวกนี้นะคนดู หูย สมมติถ้าเราจะเติมมันเติมยังไงวะเออเอาไว้ก่อนยังไม่รู้ ระบบหรือว่าตะกร้านี่ไงตะกร้าอ๋อมันยังไม่ปลดมันต้องจัดสี่แมตช์ปลดไปดูโอ้โห my god อันนี้ปลดแล้วมาหัวข้อที่หนึ่งครับผมลดเข้าไปเลย โอเค เนี่ยมันจะให้แต่งนะฮะทำไมต้องเอาคันนี้มาแต่งด้วยวะ
Hi, Haley. I was just thinking.
เสร็จเรียบร้อยครับผมคันแรก แต่เราจะไม่เอาคันนี้ เฮ้ยปลดล็อกฝึกซ้อมอีกปลดล็อกได้กุญแจ นี่นะฮะ รายรายละเอียดมันเยอะมากนี่นะความเร็วอัตรา แล้วเราสามารถมาเขาเรียกว่าอะไรมาจูน นี่นะมาจูนมาจูนนี่ไงทิศทางดัดแปลงเห็นไหมมันจะบอกแผนแนะนำเราสามารถจูนได้นะถ้าเราแต่งเครื่องเต็มนี่นะมาหาจูนตรงนี้ได้จูนตามสไตล์เราเลยอ่ะเออ เอ้ยรู้ได้ไงรู้สิกูเคยเล่นนี่ฮะโซลูม บอกได้เลยว่าโหมดนี้มันคือโหมดอะไรวะนี่ไงโหมดโรงรถของเราตามหา สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่าโหมดโรงรถที่โชว์รถของเราว่าเราในโรงรถในโรงรถเรามีอะไรบ้างนี่นะนี่เห็นโรงรถไหมปุ่มโรงรถนะอันนี้คือห้องเฉยๆห้องแต่งตัวห้องแฟชั่น กดไปที่โชว์รูมสะสมนะผมแล้วก็กดที่โรงรถเลยไปดูกัน นี่โรงรถของเรา โอ้โห my god นี่ฮะเลือกมุมกล้องนี่ข้างนอกครับผมข้างนอก นี่ สวยงามบอกได้เลยว่าสวยงามวิธีย้ายรถนี่เลยกดลงรถนะ ลงรถเลือกลงหนึ่งลงสองได้นี่รถลงสองก็จะมีแล้วแต่นะฮะแล้วก็จัดวางรถนี่ ลงหนึ่งลงสองนะเลือกได้เลยนะครับผมกดค้าง เลื่อนเปลี่ยนแค่นั้น กดค้างเลื่อนเปลี่ยนแค่นั้น นี่เห็นไหมสลับกันแหมรู้ได้ไงกูเก่งปะล่ะ ลงหนึ่งครับผมอ่ะสมมติเราเราปล่อยหน้าจอทิ้งไว้นะอุ้ยอันนี้มันถ่ายรูปได้นี่หว่านี่ฮะโหมดถ่ายรูปอ๋อนี่นะฮะแล้วก็ save โอ้เอาไปแอคเพื่อนได้นะผมนี่นะครับผมเราสมมุติว่าเราเราอยากดูแบบวิดีโอใช่ปะเราปล่อยเลยปล่อยหน้าจอเฉยอย่าไปจิ้มมันนะอย่าไปทำอะไรมันปล่อยหน้าจอนะครับผมมันจะมันจะ cutscene นะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะมา นี่ โอ้โห แอคอาร์สมาร์ทด็อก นี่ อันนี้สำหรับผู้เริ่มต้นนะคนดูรถมันก็จะกำกำหน่อยโอ้โห my god ดูดิโรงรถของเราโอ้โห my god อย่างสวย สวยงามจัด รีวิวแบบจัดหนักจัดเต็ม ระบบของเกมนะครับผมมันเดี๋ยวเราไปเข้าในออฟฟิศ นี่รู้ได้ไงอ่ะกูรู้ไง สวยงามครับผมนี่แค่นี้ประมาณนี้ส่วนใครอยากสมมติว่าเห็นเห็นไอ้คันแดงไหม อยากสลับรถเอาคันอื่นที่เราแบบชอบเอาเอามาไว้ตรงคันแดงแล้วก็จัดวางรถเราจำคันแดงไว้คันแดงมันอยู่ข้างบนใช่ปะ นี่ข้างบนตรงนี้นะสมมติว่าเราจะเอาแจ๊สมาไว้ข้างบนเราก็เลื่อนแจ๊สมาไว้ข้างบนเลย เสร็จแล้วมันก็จะแทนที่กันนี่เห็นไหมแจ๊สมันก็แทนที่ละไอ้คันนั้นก็ไปข้างหน้าใช่ปะโอเคเห็นไหมมันจะทำอย่างนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมโหมดโรงจอดรถชิวๆว้าว อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย เติมกูต้องเติมแล้วตอนเนี้ย ชุดอย่างสวย เย็ดแค่เปิดรางวัลได้ด้วยเหรอวะ มีอะไรปะ อ๋อเราต้องเติมนะครับ คนดูเติมยังไงเอ่ย กดบวก นี่ไงอ๋อ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวค่อยเติมอุ้ยมี จี ที อาร์ มันต้องซื้อยังไง มันต้องซื้อยังไง เติมเงินยอดใดก็ได้ รับ จี ที อาร์ ยอดใดก็ได้หรอ ไปเติมเงินอ่ะสมมติ โอ้ยเจ็ดเอ้ยสามสิบบาท สามสิบบาทเราก็ได้ จี ที อาร์ ใช่ปะอย่าบอกนะว่าสามสิบบาทพี่ก็ได้ เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ Oh my god เฮ้ย สามสิบบาทก็ได้ จี ที อาร์ Oh my god Oh my god Welcome อ้าว เติมอีกได้ อะไรวะเนี่ย หมา อันนี้เปิดเซิร์ฟฟิสฟาสซีเรียสคืออะไรวะ อ๋อ รับรางวัลเหรอ อู้รางวัลกิจกรรมเยอะมากคนดู โอ้โห ของรางวัลได้สีด้วย สีฟรีนะ โอ้โห เพชร เย็ดเค โอ้ รางวัลโคตรเยอะอะ บอกได้เลย เนี่ย เยอะเกิน เยอะเกิน อันนี้เชิญนักแข่งนะ เราเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเมมพี่จะเต็มตอนนี้ ความจำจะเต็ม โอ้ย วี ไอ พี ว่ะ โอ้ย แอคอาร์ตจัด ได้ วี ไอ พี ว่ะ ได้ วี ไอ พี ว่ะ โอ้ จี ที อาร์ คาร์ทองครับผม โอ้โห my god รุ่นดีเจน มารับของขวัญเสร็จเรียบ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร เก็ตนาวมันต้องไปซื้อว่ะ คนดู พี่อยากสุ่มว่ะ นี่ไง แลกเลยร้อยเหรียญ เก็บไว้ทำไมล่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ ได้ดาวเดียว เพื่อ เพื่อ กูได้อะไรเดี๋ยว โอ้โห ได้ห้าเหรียญ เอาเพิ่มอีก ได้ปะ เพิ่มดาวอีก สัก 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 แลกอะไร โอ้โห แลกอะไรได้ กูแลกอะไรได้บ้าง หมด โอ้โห my god อันนี้อะไรอาชีพ อ๋อ นี่น่าจะไปฝึกซ้อมนะคุณดู ไปฝึกซ้อม ซ้อม ซ้อม อะไรล่ะ
Welcome to Racing School, the cradle of... Here's the core if you to
เอาไว้ก่อน วันนี้มารีวิวรีวิวระบบ เอ่อ อันนี้คือ อ๋อ นี้ clan นะครับผม clan นะ สโมสรมันจะเป็น clan ของเรานะครับผม ครูซอันนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาแต่ง จี ที อาร์ เลย <laughs> มาดูกันว่า จี ที อาร์ เราจะแรงแค่ไหน อ๋อ นี่ยังไม่ได้นะ เครื่องก็ยังขาดลูกสูบ เรามีแต่ยางอยู่อะ งั้นเราแต่ง ความสวยเลยละกัน present โอเค ไม่มี นี่นะฮะ ระบบแต่ง บอกได้เลยว่าฟรี ถ้าใครไม่อยากฟรีก็ซื้อเพชรได้นะผม มันจะมี body ของมันอยู่ มาจากโรงงาน ชุดแต่งทั้งคัน แต่ว่ามันยังไม่มี แผนค่าเดิมจากโรงงานจะไม่มีวะ นี่ อ๋อ นี่นะฮะ อันนี้จะแบบชุดแต่งของมัน แต่ว่าเรายังไม่มีวิธีรับ โอเค เสิร์ฟ option นี้นะ ถ้าเราแต่งนะคนดู โอ้ my god เฮ้ยแต่ปกติมันจะเล่นได้ เอ้ย มันจะอันนี้ได้เลยนะ เนี่ยท่อ ท่อเดิมๆ สวยแล้ว อันนี้อะไร อ๋อ สเกิร์ต สเกิร์ตก็สวยแล้วนะ พี่ไม่ ไม่ ไม่ชอบของมันของเกมมันไม่ค่อยสวย ส่วน ส่วน wing หลังนี่พี่ต้องเปลี่ยนนะคนดู ถ้าพี่ไม่ใส่หรอวะ ไม่ใส่มันก็เท่อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นคลาสแบบ โอ้โห พรีเมียมหน่อยนะคนดู มันต้องใช้เหรียญรถอะ เออ แต่เราไม่มีนะ แล้วแต่ชอบขยายออกก็ได้นะคนดู ดูมุมกว้างนะ พี่ตัวธรรมดาพอ พี่ชอบเล็กๆว่ะ อุ๊ย ไม่เอา พี่ชอบก้างปลานี่สวย แล้วก็วิงหน้า อื้อหือ มันไม่สวย ไม่มีอันไหนสวยเลยวะ โอ้ นี่สวยอยู่ นี่นะ เอาสั้นๆพอ ลิ้นข้าง ลิ้นข้างพี่ชอบเอาแบบ ลิ้นแบบแหลมๆพอ นี่นะ โอเค ประมาณนี้ ทั้งหมดนี่นะ ไม่แพง โอ้ย เหลือสี สีโลหะพี่ว่าสวยนะ มันเป็นสีธรรมดาธรรมดา นี่สีนี้ไปเลย สีเรียบร้อยครับผม ต่อไป อันนี้ อ๋อ นี่สีกระจก เอาสีดำ โอเค ฝากระโปรงก็สีดำนะ คนดู แต่พี่อยากได้คาร์บอน แต่ว่ามัน มันไม่มีตังค์เหรียญอันนี้อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ข้างบนก็ดำนะ สปอร์ต สปอร์ตหน่อยนะคนดู ฟิล์มครับผม เลือกได้เลยฟิล์มไหน ไฟครับผม wrap ดำ นี่ ดำได้แค่นี้เหรอวะ เออ แค่นี้ ใช้งาน ซื้อ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เพชรเราเยอะ ต่อไปนี้จะเป็นสติกเกอร์ครับผม เราไม่ใช้งานนะ ไม่เอา ต่อไปเฉพาะ อันนี้จะเป็นของแต่งเฉพาะตัว น่าจะ อ๋อ ไฟนี่นะเราต้องใช้เหรียญนะ โอ้โห เอาไว้แอค อันนี้ก็ accessory ของแต่งท้ายนี่นะฮะ ใครอยากใส่ได้เลยนี่ เห็นไหม สวยนะ นี่ระบบโหลดนะ ใส่สตัดปรับเกลียว มันยกแล้ว อันนี้มันยกสูงแล้ว โอเค แสดงว่านี้เราเลือกถูกแล้วนะ ต่ำไปเลย นี่นะ เอาหน้าเชิด เอ้ย เอาหน้า หน้า smooth ลง เสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไป ล้อ นี่ โอ้ my god เย็ดเค นี่นะ ของมันเคยๆกัน เอานี้ก่อน เอาความกว้าง กว้างล้อ จำไม่ได้ว่าหนึ่งหนึ่งห้าหรือหนึ่ง แล้วก็ล้อหลังหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ มันจะมีอยู่ อ่า หนึ่งหนึ่งห้าเท่ากันแล้วก็ ก็ได้ มันบางไปเปล่าวะคนดู ไม่บางนะไม่บาง อันนี้หนึ่งสองศูนย์ นี่ มันบางไปเปล่าวะ ไม่บางหรอก พูดกับใครวะ เนี่ยเลือกล้อลายล้อได้เลย แต่พี่ชอบพี่มีในใจอยู่ นี่ล้อนี้เหรอ นี่นะคนดู โอ้โห โคตรดุ ใครมันแต่งรถวะทำไมมันแต่งสวยจัง อันนี้มุมกว้างยางนะ ยางเราจะเอาชอบแบบไหนนะ เลือกแบบนี้เลยวะ อันนี้น่าจะล้อหน้า ดูไม่ออก มันจะแบบล้นๆหรือว่าแบบรัดๆรีบๆ อันนี้ความกว้างของล้อแม็ก นี่ แต่มันใหญ่ไปมันไม่สวยนะคนดู รีเซ็ตใหม่โอเค เนี่ยสวยแล้ว พี่ว่าเอาแบบนี้แหละสวยแล้ว ล้อหลังเอาแม็กกว้างๆหน่อยนะ นี่กว้างๆเลยล้อหลัง โอ้ my god มันก็จะรีดเนี่ย ถ้าเราหุบเข้าเห็นไหม นี่นะ สวย จัดไป หกสิบ เพชร เงินมันเหลือ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ความหดของล้อ แล้วจะเอาเต็มซุ้มอ่ะคุณดู นี่นะซุ้ม โอเค ซุ้ม สวยงาม ไม่ต้องทำอะไรเยอะ นี่ โอ้โห โคตรสวยอ่ะ จี ที อาร์ โอ้ my god สวยจัด นี่ โอ้โห ขออนุญาตเปิดประตู โอ้โห โอ้โห โคตร วี ไอ พี วัยรุ่น โอ้โห my god ขออนุญาตเปิด อ๋อ เปิดไฟ ปิดไฟได้ด้วย โอเค นี่นะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะเลือกไปหน้าล็อบบี้ นี่นะ เราจะมาตรงนี้ยังไง เลือก กดเลือกรถเลย แล้วก็ เออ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 นี่นะ กดไปที่แนะนำรถแล้วก็กดรูปปัก ปักหมุดข้างล่าง ล่าง ล่างขวาเห็นไหม แสดงในหน้าล็อบบี้เลย นี่ กดหัวใจไว้ด้วยนะผม เราชอบนะรถคันนี้ ไปเลย นี่ โอ้โห my god สวยจัด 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 ใครดูคลิปนี้โคตรคุ้มอ่ะ บอกได้เลย บางคนไม่รู้นะ รับรางวัลครับผม วันนี้เรามา test ระบบจบเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่พี่อยาก test ไอ้ตัวนี้มาก ไอ้โหมด เขาเรียกอะไรนะ โหมด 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 Open World เข้าไปขี่รถเล่นนะคนดูนี่ ประมาณนี้ สโมสรมีอะไรว่ามันทำไมมันให้กูติ๊ก อ๋อ โอเค เดี๋ยวค่อยเข้านะ ประมาณนี้ครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ Racing Master Server ไทยนะครับผม เข้าไทยอย่างเป็นทางการทางการแล้วผมก็มาแจ้งประกาศ บางคนก็รู้บางคนก็ยังไม่รู้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ พี่มา test ระบบให้ดูก็ ก็ ก็ ก็น่าเล่นนะครับผม ภาพสวยดี แล้วก็จะมาสรุปนะครับผม ก็คือตัวเกมเนี่ยมันดี ดีหมดทุกอย่าง ข้อเสียก็คือมัน มันไม่ Open World เท่าไหร่ เราต้องมาเข้าโหมดของ Open World อะคนดู ก็คือเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวแบบว่าแข่งแล้วก็จบ แข่งแล้วก็จบ เป็นเกมแนวแข่งแล้วเก็บเลเวล เก็บ เอ่อ เก็บ rank เฉยๆนะคนดู แล้วก็เก็บรถแค่นั้นเอง ส่วนไป Open World นี่เราก็ต้องนี่นะ มันมีแค่โหมดนี้โหมดเดียวนะ เอ้ย น่าจะ น่าจะใช่ ถ้าปลดล็อกเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวเกมถามว่าใช้ Memory เอ้ย ใช้ความจำเยอะแค่ไหนก็ประมาณ สิบสอง กิกนะครับผม สิบสอง กิกนะครับผมนี่ประมาณนี้เผื่อไว้เลยก็สิบสาม สิบสี่อ่ะเออส่วนตัวเกมก็ประมาณ สิบสอง กิกนะครับผมสำหรับโหลดทรัพยากรทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยครบพร้อมเล่นนะครับผมนี่ก็ประมาณ สิบสอง กิกนะครับเออประมาณนี้ สกาชามีอะไรวะแต่กุญแจพี่ไม่มีเผื่อฟุกโอ้ได้รถอะไรวะกูไม่น่ามาเลย ประมาณนี้นะจ๊ะวัยรุ่น ส่วนโหมดล็อบบี้น่าจะตัวนี้เอ้ยไม่ใช่โหมดโหมด Open World เนี่ยน่าจะไอ้ตรงสัญจรเนี่ยข้างล่างนะ เดี๋ยวพี่ไปลองปลดล็อกดูถ้าใช่ไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอีกที ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Racing Master นะครับผมก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะครับผมแล้วรับรองว่าจะติดใจนะครับผมแล้วจะติดงอมแงมเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมภาพบอกได้เลยว่า สิบ เต็ม สิบ นะครับผมย้ำว่า สิบ เต็ม สิบ นะภาพสวย ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง หนึ่ง สี่ สี่ พี ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
<laughs>